ที่ Prodigy เพชรเกษม 62 นี้นะคะ ไม่ได้มีดีแค่ทำเลที่เดินทางสะดวก แต่ยังมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางที่หลากหลาย ออกแบบมาอย่างลงตัวรองรับทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะอยากพักผ่อน ใช้เวลาร่วมกับครอบครัว หรือว่าจะอยากออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่กว้างมากๆ มาพร้อมกับสนามเด็กเล่นที่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่นค่ะ เรื่องที่จอดรถก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ที่นี่เขารองรับที่จอดรถได้ถึง 40-50%ค่ะ คิดเป็นประมาณ 515 คัน ไม่รวมจอดซ้อนคันนะคะ มั่นใจได้ว่ารองรับการจอดรถได้ทุกยูนิตในโครงการค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ภายใต้โครงการเขายังมีร้านค้าจำนวน 5 ยูนิตค่ะ อำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านในโครงการนะคะ และแน่นอนว่าความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่นี่เขาใช้ระบบ CCTV และ Access Card ควบคุมการเข้าออกนะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มาเริ่มกันที่พื้นที่ส่วนกลางบริเวณชั้นหนึ่งกันเลยนะคะ คุณจะเจอกับล็อบบี้ที่กว้างขวางแล้วก็หรูหรามากๆ ต้อนรับแขกทุกท่านด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและอบอุ่น สร้างความประทับใจตั้งแต่แรกสัมผัสค่ะ มาพร้อมกับ Co-working Space นะคะ พื้นที่นี้เขามีฟรี Wi-Fi ให้กับลูกบ้านทุกท่านด้วยค่ะ เดินเข้าไปอีกนิดค่ะ คุณจะเจอกับ Meeting Area นะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการประชุม หรือว่าการพบปะธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ใกล้กันค่ะก็จะมีเครื่องนวดอัตโนมัตินะคะ ให้ลูกบ้านได้ใช้งานอย่างสะดวกสบายค่ะ มาต่อกันที่ชั้น 6 ของโครงการค่ะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่นะคะ เขาดีไซน์เป็นรูปตัว L ความกว้าง 6-11 เมตรค่ะ ให้คุณได้แหวกว่ายออกกำลังกายอย่างเต็มที่เลยนะคะ หรือว่าจะมานั่งพักผ่อนชมวิวเมือง ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่สามารถช่วยให้คุณ relax ได้ตลอดทั้งวันค่ะสำหรับคนที่รักการออกกำลังกายนะคะ ที่นี่เขาก็มีฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ที่ครบครันมาให้ค่ะ ให้คุณได้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่ จะเป็นการฝึกหนักนะคะ หรือว่าจะออกกำลังกายเบาๆ เพื่อสุขภาพที่ดีก็ทำได้เช่นกันค่ะ และสำหรับคนที่ต้องการผ่อนคลายอย่างเต็มที่นะคะ ที่นี่เขาก็มีซาวน่าที่แยกชายหญิงมาให้ค่ะ ให้คุณได้ refresh ร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างสบายๆ หลังจากวันยุ่งๆของคุณนั่นเองค่ะ